วัยทองต้องระวังเสี่ยงข้อเสื่อมกระดูกหักง่ายกว่าผู้ชายสำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว หรือที่อายุ 50 ขึ้นไป มีภาวะเสี่ยงกระดูกหักง่ายกว่าผู้ชาย 2-3 เท่า ซึ่งเหตุผลเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดฮวบลงทันที จนไม่เหลือเลยนะครับ เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง ลดการอักเสบภายในข้อ และยังชะลอการสลายมวลกระดูกรวมถึงข้อต่อ รวมถึงน้ำเลี้ยงกระดูกอ่อนอีกด้วย แต่เมื่อเวลาที่เราเข้าสู่วัยทอง จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ทำให้ผู้หญิงกระดูกบางกระดูกหักกระดูกพรุนได้ง่ายรวมถึงข้อเข่าเนี่ยเสื่อมได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองครับเราควรใส่ใจดูแลกระดูกและข้อนะครับช้าสุดคือ 40 เนี่ยเราต้องรีบใส่ใจดูแลครับเน้นการออกกำลังกายกินโปรตีนดี เพื่อเป็นการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเพื่อที่จะ support กระดูกไม่ให้ข้อต่อรับภาระหนักจนเกินไป และที่สำคัญอาหารเสริมควรหามาทาน โดยเฉพาะคอลลาเจน type 2ครับที่ทำให้กระดูกแข็งแรงและข้อแข็งแรงวิตามิน K2 และก็วิตามิน D3 2 ตัวนี้จะช่วยในการเอาแคลเซียมในกระแสเลือดมาเก็บไว้ในกระดูกทำให้กระดูกเราแข็งแรงลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนกระดูกบางนั่นเองครับ